ทุกท่านนะวิสัยค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะวิสัย ก็วันนี้เราจะมาตอบ Q&A นะคะ ก็คือวันนี้คำตอบในคำถามเก่าให้ก็มาขออนุญาตลดนะคะ คือก็ลดให้3ข้อพอโอเค แม่งเอา100ข้อกูเศร้าๆเลย ชอบกินอะไรก็หนึ่งชอบกินอะไร ก็ช็อกโกแลต รักใครมากที่สุดไม่ค่ะ ไม่บอก ชาติหน้าอยากเกิดเป็นอะไรตัวเหี้ยมั้ง ก็แค่นี้แหละ <laughs> คำถามนี้มันโคตรส้นตีนโอเค ยังไม่มีแฟนทีมาพี่ยังไม่มี คิดว่าพีมเป็นนิสัยไง กวนส้นตีน มีตัวร้ายอะไร บ้างก็ มีตัวร้ายอะไรบ้างไม่บอก ไม่บอก มันเยอะ50ตัวเอาจริงอะ น้องชื่ออะไร อีค่ะ อายุเท่าไหร่13จะ14แล้ว ชอบกินอะไร ก็ช็อกโกแลต แค่นี้